วันที่เขาแต่งงานเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็เปิดประตู
เออ
คือลูกบิดไม่ได้ล็อกอะ มีความรู้สึกเขาไปแล้วเหรอ แต่เปิดเข้าไปอ้าวยังอยู่หมายังอยู่เต็มเลย แล้วเขาก็ฟังเหมือนฟังเทปอะไรอยู่ อุ๊ยยังไม่ไปเลยอะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ เขาไม่ได้ไปไหน แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ห้องที่เราเคยทำให้อ่ะมัน เนาะเราจะต้องตัดใจว่าเขาไปมีครอบครัวแล้วนะ เราก็ดีใจนะ แต่ลึกๆก็อิจฉาเนาะ
เอา
เป็นแม่ที่ไม่ต้องบอก เป็นแม่ที่ไม่หวาน แต่เป็นแม่ที่ คุณมีอนาคต ทำงานเพื่อเอาสังคมอวดคนแล้วก็ได้เงินด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากมีเหย้ามีเยือนมีครอบครัวแล้ว
ชีวิต เออ
ก็รู้สึกว่าครอบครัวเราจะมีความสุขมาก มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เขายังไม่ได้ย้ายออกไปอยู่บ้านของเขาใช่ไหมแม่
ยังเพราะว่าเลิก31เป็นเลิกที่แบบ ยังขัดกัน
จริงต้องเป็นเลิกวันไหนอะไรยังไง
ที่จริงอ่ะเขาเอาเลิก31ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ พระท่านบอกว่า หยุดไว้ก่อน ก็เลยเหมือนกับว่าก็หยุดไว้
ต้องหาฤกษ์ใหม่ไหมแม่
ค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่อยู่ที่เขาสองคนยังไม่ได้ถามเลยเพราะเขาไปฮ่องกงอะค่ะ
แล้วจริงๆถ้าเขาต้องย้ายออกไปเราจะเหงาไหม
ก็เหงานะ ก็บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเหงาอ่ะก็มีอยู่วันหนึ่งก็ กลับมาตอนดึกแล้วก็ วันที่เขาแต่งงานเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็เปิดประตู
เออ
คือลูกบิดไม่ได้ล็อกอ่ะ มีความรู้สึกเขาไปแล้วเหรอ แต่เปิดเข้าไปอ้าวยังอยู่หมายังอยู่เต็มเลย แล้วเขาก็ฟังเหมือนฟังเทปอะไรอยู่
เออ
อุ๊ยยังไม่ไปเลยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือเลี้ยงลูกแบบเกาะเหมือนลิงอ่ะคือเหมือนกับว่าเรามีลูกตอนเด็กใช่ไหมคะ
อืม
มีลูกตอนเล็กๆ แล้วก็เราอายุแค่20ต้นๆ ลูกคือตุ๊กตา ลูกคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องปลุกลูก3เวลาเพื่อมาแต่งตัว
อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ เขาไม่ได้ไปไหน แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ห้องที่เราเคยทำให้อ่ะ
อืม
มัน เนาะ
มันนึกภาพยังหรือตอนนี้แบบเตรียมทำใจเออที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่
ถ้าในวันที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่ ไปสร้างครอบครัวบ้านอีกหลังหนึ่ง
จริง
ก็จะตามไป
ถามแม่ลีค่ะ
ๆ คิดว่าเราจะลอง
แต่ว่า เหมือน ไม่ตาม เพราะต้องปล่อย เพราะจริงๆแล้วแม่ก็รักเราใช่ไหมแม่เราอ่ะก็รักเราแม่ก็อยากให้เราอยู่กับเขา แต่เราบอกว่าแม่ถ้าอยู่กันเนี่ย แม่จะไม่มีอะไรกินเลย เพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดแต่แก้มบุ๋มอ่ะเขาอ่ะคือเขาสามารถทำงานได้
อืม อืม
แต่แม่เราอ่ะก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะชาวบ้านกับเราอย่างเงี้ยเราต้องหาเงินเลี้ยงแม่เรา แต่สำหรับแก้มบุ๋มอ่ะไม่ต้องเลี้ยงแม่ หนูเอาดูแลตัวเอง หนูชอบอะไรหนูทำไปเลย เดี๋ยวแม่หาเงินเอง มันก็เลยเป็นการที่เราจะต้องตัดใจว่า เขาไปมีครอบครัวแล้วนะ แล้วครอบครัวเขาก็ดีมาก
เออ
แล้วทางคุณแม่คุณพ่อของพีทอะ
อืม
รัก แล้วก็เคยพูดกับเราว่าไม่ต้องห่วงนะ ขอลูกสาว
อืม
เราก็ดีใจนะ แต่ลึกๆ ก็อิจฉาเนาะ
เอา
อิจฉาลูกเหรอแม่ทำไมอ่ะ
<laughs> อิจฉาลูกแล้วหนึ่ง
ไม่
ทำไมอิจฉาทำไมอิจฉาลูกอ่ะ ทำไมอิจฉา
ไม่อิจฉาบ้านโน้นไงที่ลูกเราไปอยู่บ้านเขาไง
อ๋อ
แม่กลัวไหมว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วแม่จะเป็นซึมเศร้าเพราะว่าแค่นี้
มี จะร้องไห้ไหมอย่างเงี้ยเออดูเศร้า
แม่ก็ดูแบบว่า ดูซึมแล้วอะ
อืม
ไม่ก็ หาหนทางดูแลตัวเอง อย่างเราเกิดมรสุมชีวิต ฉีดสเต็มเซลล์ ฉีดแนท แล้วก็ทำผมสวยๆ อะไรที่บกพร่องเราก็เก็บให้เกลี้ยง เพราะร่างกายเรามีร่างเดียว แล้วเราทำร่างกายเราให้แข็งแรง ลูกจะมองเรา คนรอบข้างจะมองเรา เอาเวลาไปทำเกี่ยวกับร่างกายเรา เพราะเราอ่ะมัน50อัพเนี่ย คือมันไม้ใกล้ฝั่ง เราก็เป็นตัวอย่างของคน
สี่คน
4คนน่าจะน่ารักอ่ะ เพราะเราอ่ะถึงเวลานั้น
เออ
แม่ก็เก็บเงินไว้ ด้วยเราทำงานเอง แล้วเราก็สามารถเนี่ยหลานคนนี้ หลานคนนี้ หลานคนนี้ มันมีความสุขในโลกที่แบบตอนนี้ ย่ากับยายขอทำงานก่อนในตัวเราใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเรามีเงินก้อนใหญ่ของเราที่เราทำมาหากินทุกวันนี้ แล้วเอาไว้ให้หลานคนโน้นหลานคนนี้ มันจะมีความสุขในการที่จะเห็นหลานมาเดินต่อหน้า อยากได้อะไรบอกยายนะ อยากได้อะไรบอกย่านะ มันจะน่ารักนะ เดาเหตุการณ์เอา
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราคิดไว้
ใส่สปอยเราต้องใช้เงินเพราะทุกวันนี้เขาล่อหลานออกไป
อ่า
หลานก็ฉลาดมากเลย เขาก็ ในการรีดเงินเราแบบเยอะมากอะ
แม่ในความที่เราติดพี่บุ๋มมากมีการพูดคุยกันไหมว่าแบบอาจจะกลับมานอนที่บ้านสัก3 วันอยู่ทางนู้น4 วันอะไรอย่างเงี้ย
แก้มบุ๋มบอกว่าแม่ไม่เป็นไรแบบหนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูก็วนๆๆๆเพราะเขามีโกดังแล้วก็เขาซื้อบ้านในหมู่บ้านอีกหลังนึงแล้วจะเอาคุณยายของเราอะมาอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยก็ไม่ร้องเพราะว่าก็เดี๋ยวมันก็จะชินนะ
เออ
อีกไม่นานก็จะชินเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ความรักแล้วก็การมีครอบครัว เพราะตัวเราก็แยกออกมาเหมือนกันนะคะ
อืม
แม่ลีทำใจได้ไหม คะ ไป
ตอนนี้ยังเลยเพราะว่าตอนนี้ก็วิ่งวิ่งแค่เขาหายไปฮ่องกง เราก็มีความรู้สึกว่าเขาหายไปไหนแล้วอะแล้วมันเหมือนกับว่าคือเราไม่ได้แสดงอะไรออกเพราะลูกเพราะตอนเด็กอะเราเลี้ยงเขาจนที่เขียนว่าเหมือนเป็นตัวเราอะเวลาที่เราพูดกับเขาแล้วตอนที่เขาโตอะ เขาเหมือนว่าแม่ไม่ได้ห่วงเขาแต่ที่จริงอะลึกๆอะแบบสุดอะ ไอ้ความผูกพันมันสุดอะ มันสุดจนที่แบบบอกใครไม่ได้ว่าเราผูกพันขนาดไหน
อืม
ความผูกพันอันนั้นเนี่ยมันไม่ต้องบอก เป็นแม่ที่ไม่ต้องบอกเป็นแม่ที่ไม่หวานแต่เป็นแม่ที่ คุณมีอนาคตคุณแข็งแรง คุณออกงานคุณสวยตั้งแต่คุณตัวไม่พ้นโต๊ะ
อย่างร่างกายเราพร้อมแต่จิตใจเราอ่ะเราได้เตรียมใจไว้แค่ไหนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็แค่คิดถึงเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดการแบบ
แยกกัน
แค่นั้นเองแต่ว่าก็มีความสุขเพราะว่าลูกเป็นตัวอย่างแห่งเรื่องลูกเป็นตัวอย่างเรื่องความรักแล้วก็ลูกเป็นตัวอย่างเรื่องการ มีคู่ครองที่น่ารักแล้วลูกก็ได้ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนน่ะรักเขา มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขจุดนี้เราต้องเอามาคู่กัน หมายถึงว่าเอามาใส่ว่า ไม่วันหนึ่งกับวันใด เพราะทุกคน ต้องแยกแน่
คนก็แซวแบบว่าไม่ได้ว่าแม่ได้สินสอดขนาดแม่ไม่ต้องทำงานแล้วอยู่รอเลี้ยงหลานสวยๆไม่ดีกว่าอีกเหรอ
จริงๆนั่นคือการที่มีเงินแล้วอยู่กับบ้านเนี่ยคิดผิดมากเลยนะมีเงินแล้วไม่ออกมาเดินอย่างเงี้ยคิดผิดมากนี่แม่ขับรถมาเองนะ
อ่า
มันเท่มากนะ
ใส่ชุดนี้เหรอแม่
ชุดนี้ขับรถมาเองรองเท้าเฮ้าเนี่ยไม่ค่ะ
เพราะหลายคนแซวว่ารับงานเหมือนร้อนเงิน เพราะแม่รับเยอะมากเลยอ่ะ
เออแม่ออกงานรัวๆเลยอ่ะ
หนึ่งได้โชว์ตัวได้อวดเขา
เออ
ว่าผิวสวยตัวสวยหุ่นสวยผม
เออ
แล้วก็ผู้จัดการจริงไหมมันไม่ได้แค่ประเทศเรานะผู้จัดการนะตอนนี้เกาหลีก็มาเอาเราไปก็มีความสุขว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคำว่าแม่ลี
อ่า
แม่ลีก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ รักสุขภาพ
เออ
ก็ใช้สุขภาพในการหาเงิน
แต่เราทำงานเราเหมือนร้อนเงินจริงไหมหรือว่าทำงานเพื่อเอาสังคม
ทำงานเพื่อเอาสังคมอวดคนแล้วก็ได้เงินด้วยค่ะคือทุกอย่างมาได้โชว์นะว่าเราอ่ะ
ได้แต่งตัวสวย
ยังแข็งแรงอยู่2ได้เงิน3ไม่เหงาไม่ต้องกินยาแบบ ทำให้เราเนาะอายุก็ตั้งขนาดนี้จะเอาอะไรนักหนาล่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ